ขอเชิญนะครับท่าน ทางคณะกรรมการ ทีมงานจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นำโดยท่านทองสุขแก้วพิกุลนะครับคณะกรรมการ เป็นทีมงานของท่านนะครับ นั่งตรงที่เก้าอี้ที่ทาง บ้านเราจัดไว้ให้นะครับ จัดไปเรียบร้อยนั่งตามลำดับนะครับนั่งตามลำดับนะครับตามลำดับประธานรองประธานนั่งตามนั้นเลยนะครับ นั่งเลยนั่งเลยครับ เอาขยับมาทางนี้ด้วยเก้าอี้อ้อยกมาทางนี้นะ ยกมาทางนี้เอาเว้นช่องเดินไว้นิดหน่อยก็พอ
ตอนนี้นางรำของเรานะครับจัดแถวจัดขบวนนะครับนางรำของเราครับ
ท่าน กำนันไพโรจน์นะครับกำนันไพโรจน์พบแขกที่ซุ้มอำนวยการนะครับ ในขณะนี้นะครับเรา เชิญทางทีม พระป่าสามัคคีจากอุบลนะครับซึ่งนำ ทีมงานโดยท่านทองสุขแก้วพิกุลนะครับนั่งที่ประลัมพิธีแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะ ชื่นชมนะครับกระบวนการต้อนรับจากพี่น้องชาวบ้านอโศกหมู่3หมู่4นะครับ มาบึงเที่ยว บึงนครพนมด้วยกันนะครับ จะเป็นการลำโชว์ นางรำชุดนี้ได้ไปรำอยู่ที่ เกือบจะทั่วประเทศแล้วนะครับรำโชว์นะครับ เมืองนครพนมนะครับวันนี้มีความภูมิใจมากนะครับมีความภูมิใจหลายหลายนะครับที่พี่น้องไทยเมืองอุบลได้มาเยี่ยมมาเฮ็ดบุญร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนั้นบ้านแก้งบ้านนาโศกหมู่3หมู่4นะครับนั่งพักผ่อนเล็กน้อยสักวันครับนั่งพักผ่อนเล็กน้อย นั่งเศร้าเมื่อยเล็กน้อยเศร้าเมื่อยมีแห้ง น้องนางรำก็ไปเตรียม คักเตรียมคักมันคือยาวจะนอนแถวเลยเอาไป3แถวพอได้เพราะมันพอดี เอาพอดีพอดีนะครับนี่เลย ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับขอเชิญที่ซุ้มประลัมพิธีนะครับเพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีต้อนรับทีมงานพระป่า จากเมืองอุบลนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านที่มาร่วมนะครับ ให้มานะครับมา เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับหลังจาก ชมการรำต้อนรับแล้วนะครับ ท่านพระองค์สาก็จะได้กล่าวต้อนรับ ญาติธรรมที่เดินทางมาจากเมืองอุบลและจะมีการผูกเอวนะครับด้วยผ้าขาวม้าพร้อมพวงมาลัยนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับ เหลือที่ทาง อันนี้เจ้าหน้าที่คณะกรรมการมาจากเมืองอุบลนะครับ พร้อมหรือยังเอ่ย น้องนางรำพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเห็นฉันจะเป็นลมได้หรือเปล่า เข้าเช่ากับคนที่กินบอกว่า ดนตรี พร้อม ครับองค์พระป่านะครับต้นเงินต้นปัจจัยเชิญกรรมการยกไปตั้งด้านในเป็นทั้งนางรำประจำหมู่บ้านเป็นทั้งแม่บ้านทำกับข้าวเพื่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สู้เหลือเกินตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเอาชุดที่สองเตรียม ยิ้มเข้าไว้นะครับยิ้มเข้าไว้สยามเมืองยิ้ม บ้านแก้งของเราก็เมืองยิ้มนาโศกของเราก็เมืองยิ้มนะครับ
ทุ่งนากว้างใหญ่แนวไพรภูพาน เที่ยวด่านสาวพลอยล่องลอยน้ำกำ
ทำพระเวทงามตา บูชาพระธาตุศรีคุณ
ถิ่น ใจบุญ มองนี่เด้ออำเภอนาแก ถิ่นคนมีบุญ กบินบุรีศรีเมืองนาแก อ้อมแขนน้ำกำเรไหลหล่อเลี้ยงกายใจคนไทยบ้านเฮา อ้อมกอดภูพานทอดยาวซ่อนเรื่องราวแดนดินถิ่นนี้
เมืองอาดาลยุคของโบราณมีชื่ออ้านขานกบินบุรี อดีตการผ่านหลายพันปีจากกบินบุรีเป็นอำเภอ นาแก
12 ตำบลคนพบชนเผ่าได้ยินเรื่องราวไอ้จังมายามมาแว ย่อผิวขาวละม้วนเถิดเทิงชนเผ่ากะเลิงใจดีคักเด้อแม่
เผ่าผู้ไทยบ่มีเผ่าลาวเรื่องชื่อผู้สาวงามหลายคักแน่ชาวไทยและยวนส่วนหลายเป็นเท่าแก่วีรบุรุษนาแก เยี่ยมหานแท้ ตำนาน
โอ้นออายนี่เป็นนอละแม่นคนไกล ได้มาอำเภอนาแก มาแวพบน้องคนไข้ ผู้คนงามเอ่ย
อายเอ๋ยน้องสิพาอายคนบ้านไกล ไปไหว้พระธาตุสีคุณใด ห่มบุญหลังชาวนาแก คนไข้เอ๋ย
ยวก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 
ยวกยวก
โอ้นอขอวันทาไหว้สารหลักเมือง ดาวเรืองธูปเทียนบูชาให้ชีวาโชคดีมีชัย เจ้าพระคุณเอ๋ย
โอเดน้องสิพาอายไปเลาะเที่ยวเกี่ยวแขนซ้ายพาไปเลาะเบิ่งใด ไปเบิ่งวิธีท้องถิ่น ให้อำเภอนาแก
ยวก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  ยวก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  พระธาตุ ตั้งอยู่ตำบลคำพีตำบลหนองบ่อทิวทัศน์ดีงามหลายผาแดงผาเป่า การเหลืองเรืองงามขายหัตถกรรมริมทางน้ำเนาน้องสาวสวงเหือยาวบ้านแกงเมืองเขาทำประเวททำสูง
นาเวียงทองทุ่งเขาน้ำล้ำเรือพระสองคนแข่งเรือหลวงพ่อพระสองศักดิ์สิทธิ์เลิศล้ำต้นเหตุยางมากมีตำบลนาหัวประตูน้ำกำมาเข้าเผาร้านเจ้าประจำตำบลทุ่งแก่แม่ชิมกับอาย
โบเดสีชมพูตำบลผู้ไทยหัวใจบ่สมเบิ่งทรง ยิ่งใหญ่งานลอยกระทง ได้คนงามเออ
โอ้หนอลอยส่งตำบลพิมานอนุสรณ์สถานวัดสร้างพระอินทร์ไปนอนไปกินอยู่เมืองไทยบ้าน โฮมสเตย์
น้องเอ๋ยสาวนาแก่ซอยอายได้บ่อยากอยู่ต่ออายบ่อยากเมื่อบ้านน้องคลานอายุนำได้บ่ คนงามเอ๋ย
อายเอ้ยน้องบ่แม่นดอกไม้หินทางหากน้องนางให้ไปขอแม่พ่อน้องสิรออายมาขอ แต่งเด้ออายคนหล่อ ยั่ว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  ยั่ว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  สาบานได้บ่ต่อหน้าเขาศาลหลักเมืองอายสิบ่ใส่หัวใจเปลืองสิฮักแต่น้องผู้เดียวเท่านั้น
สาบานให้ตายหากแม้นว่าอายมาลอยตัวกัน ถ้าหากใจอายหักมันให้ได้ร่วมฝันกับสาวนาแก่
บ่ให้อายตายหากแม่นว่าอายบ่มาตัวกัน
สองเฮาสิฮักคงมันกบินบุรีสีเมืองนาแก่สองเฮาสิฮักคงมันกบินบุรี เป็นสี นาแก่
สวดเสียงดังๆหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ผู้ชนะเลิศนะ
ฮะ
อย่าเพิ่งเข้าไปแถว
ส้มตำลีลาชนะเลิศ
ให้สวยๆแถวชิดกัน
ฟ้อนละลาม
แล้ว
แถวชิดกันนะครับ
ได้ไปทุกงานที่เป็นส้มตำลีลา
มี ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความสำคัญ
แล้วก็คนนั้นกับทีมเขา
ความสามัคคีกลมเกลียวนะครับของน้องๆนางรำ
จ้ะนี่คนนี้
ที่ถึงม่วงๆของน้อยๆนะบอก
ตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี
เอ่อ
4มาทำกับข้าวทำกับข้าวเสร็จแล้วแต่งตัวรีบวิ่ง
ที่จับเสื้อนะ
ฟ้อนไปยิ้มไปน่ะสวย
ไป บ้านท่านประธานทองสุขสู้เหลือเกินสู้เหลือเกินนะครับ
ใช่
ครับลำดับนี้นะครับขอ กราบเรียนเชิญท่านปรีชาเงินหมื่น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุใหม่
แต่ไปเปลี่ยนนามสกุลใหม่เด้อ
มอบรางวัล
เงินหมื่น
เฮาก็เปลี่ยนเป็นเงินแสนเฮาสิรวยขึ้นมันยังรวยเนาะเราเป็นเงินหมื่น
ท่านกำนันตำบลบุ่งไหมด้วยว่างั้นนะครับขอกราบเรียนเชิญ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
โอ้ยเรา
ครับ
นี่คือ
ฟ้อนกับเฮาเราเป็นอันนี้
สาวภูไทยนาแกค่ะ
กำนันวัฒนาเหล่าพรมนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
จังหวัดนครพนมค่ะ
มอบ สินน้ำใจนะครับเพื่อเป็นรางวัลนะครับให้น้องๆน้องๆจะได้ดีใจนะครับชวนวันต่อไปโอ้โหมาเลยไม่ได้ชวนสองครั้งนะครับ
ถ้าเป็นกำนันแล้วฟ้อนกับเฮา
คนไหน
ชวนครั้งเดียวจะได้มาเลยทีนี้
อ๋อ
ขอเรียนเชิญนะครับฝากด้วย
คนเสื้อขาวเนี่ยเป็นกำนัน
เอ้าแต่ว่าเป็นกำนันหรือเป็นอันนั้นกำนัน
ยังไม่พอคุณป้าตาดกลัว ไม่ได้นะมันจะผ่านป้าตาดไปได้ยังไงวะนั้น
ตำแหน่งกำนัน
มอบอีกแล้วนะครับวานนี้ก็มอบ
เมื่อกี้เขาประกาศอะไรเงินหมื่นนะ
นามสกุลเงินหมื่น
30,000ต่อยอดกฐิน
แค่คนนี้บอกเงินหมื่นนะ
เมื่อเช้านี่ก็
น่าจะใช่
เท่าไหร่เมื่อเช้านี่ก็
ได้หลายรอบนะนี่นางรำเนี่ย
7,000ว่างั้นมอบค่าน้ำมันรถพระนะครับ
ได้รางวัลตั้งแต่มาแล้ว
เห็นไหมครับ นี่คือประตาดนะครับเห็นความสำคัญของลูกหลานนะครับอยากอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของชาวนาแกไว้นะครับ ครับ ยังไม่พอนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงคนแรกของบ้านนาโศกนะครับของตำบลบ้านแก้งเรามอบอีกแล้วนะครับท่านผู้ใหญ่ปอบมอบหัวหน้าทีม
ผู้ใหญ่บ้านหญิง
เอาพี่ต้อยนี่แหละเป็นหัวหน้าทีมในฐานะที่สวยกว่าเพื่อนเป็นหัวหน้าทีม
เพื่อนซื้อเราซื้อกับเช้า
นะครับถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปนะครับ
เราซื้อพี่ต่อย
เออชื่ออย่างพี่แต๋ว
ไม่เท่าแถวนี้ไม่มีคนเท่ามีแต่คนสวยนะครับ
เออพี่แต๋ว
มันลืมชื่อ
ยังอย่าเพิ่งหันไป ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบุ่งไหม พรทิพย์พงมณี ปรบมือนะครับปรบมือนะครับนั่นเห็นบอกท่านทองสุขพามา เฮ็ดบุญร่วมกันกับบ้านเฮาท่านทองสุขท่านทองปานแก้วพิกุลนะครับพามาเห็นบุญสร้างบุญร่วมกันกับแผ่นดิน
มีตู้เย็นมีอะไรพี่ได้ใหญ่ไหมใหญ่มาก
บ้านอโศกนะครับบ้านอโศกหมู่ 4หมู่ 3ของเรานะครับ
มักนอนนะจะกูเอาหมอนนี่เนาะ สมมติกูมักนอนอะไรอยู่ สู้ด้วยความเดินทางเลยขึ้นรถไว้แล้วก็ไปไหน
ครับเป็นตัวแท นสมาชิกสภาเทศบาลตำบล
ก็บอกว่า
ก็ได้มันเขาหาเมื่อผู้เจ้าได้นะนี่แหละ
กุดไหมนะครับ
เขาบอกว่าละ
นี่จะบริษัท
ใครไปจับรางวัลก็จะได้รางวัลใหญ่เขาว่าอย่างนี้
เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยม่วนนะลำม่วน
ใหญ่ไหมล่ะนี่
มีตู้เย็นพัดลม
เอาไปเบิดแล้วเหรอ
ม่วนแล้วม่วนแล้ว
แค่นี้ล่ะนี่
ยังอย่าเพิ่งไป
เจ้าบาท
100
ขอเชิญท่าน
คุ้มอยู่
ทำบุญ
กำนัน
อาคา
ทำบุญ
ไพโรจน์ชิงขัน
ซาวะ
อ่า
เป็นกำนันของพื้นที่แห่งนี้ปัญญาให้ผู้อื่นมามอบอย่างเดียวเลยไหมเขาเป็นกำนันไหมอาจารย์เฮ้ยเถอะเขาเป็นกำนันไหมเขาก็ต้องมอบผมว่าแต่ว่าเมื่อกี้ลืมถือเงินมาผมว่า
ไม่รู้ หมดได้ฟังเลยอย่างเดียว
เอาถือมาจำนี้ก็มอบจำนี้ก่อน
หมดฟังอย่างเดียว
นั่น นั่น นั่นถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ยประกาศไปทั่วประเทศเลยโอ้ยครับขอบคุณครับโอ้สาธุสาธุครับครับครับ ยังไม่พอนี่ท่านสจออกไปแล้วนะ เจ้าพิจิตไปง่ายนะวันนี้เบิ่งเด้อผู้อยู่เลียวหากันเด้อว่าเอามีอีกอยู่บ่เนาะ
นางรำตกใจ รางวัลเยอะ
โอ้ เห็นแล้วนี่คิ้วใส่กันแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ท่านสจอำเภอนั่นเอง
หมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่พอครับ
อ่ะยังไม่หมดอีก
มีอีกคนหนึ่งไอ้หนุ่มรูปหล่อคอเอียงเสียงดีท่านผอ.พิสิทธิ์เผือกผุด
ใส่
มอบอีก 1,000 บาท 1 2 3 4 5 6
ฉายาคือ
ทุกคนจะมาลำแท้
7 8 9 10 11 12 มี 200ยืมมาจากที่อื่นมาเด้อมันพอแล้ว1,000มี12คนก็1,000คลำนะครับคลำ
เนาะ ได้รางวัลเยอะจัง โอ
นั่น
้ยเป็นตะมาหมดหมู่บ้านแต่แบบนี้นะ
เห็นบ่มา
ได้รางวัลเยอะจริง
บุพอสองนี่แล้วเนี่ยบุพอสองนะ บุพอ200ได้หาเนี่ย โอ้เดี๋ยวหาอยู่กันเริ่มวันละบ่บาทนี่คืออีก200คือมิดพนอเดี๋ยวเพิ่งอะไรมาก้มหน้าลุกทนอบาทนี่ อ่ะ
อ่ะยังมีอีก
โอ้ยัง คุณโอ้คุณก้ม อัฐาสิริ วงศ์พมอบนี่ เมื่อวานนี้ซื้อจักรยานมอบให้กับวัดเราเพื่อออกฉลาก2 คันพี่น้องเอ้ยมาจากเมืองอุบลอย่าเพิ่งเมื่อเด้อจับฉลากซะก่อนนะครับ โอ้เมื่อแล้วบาทนี้โอ้บ่ทันผมเบ้ายอกซื้อครับเมื่อแล้ว ครับ
วันนี้
ไม่พูดไม่พูดเท่าแก่สวนทุเรียนไม่พูดมากมอบเงินเลย มอบเงินเลยไม่พูดไม่พูดนะตบมือพี่น้องเราตบมือนะ นะครับเท่าแก่สวนทุเรียนเออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ทำไมเยอะจัง
เอาเสียเด่นหงมณีเสียเด่นหงมณี
เยอะมาก
ปีหน้านี่มันที่ออกดอกออกผลบักทุเรียนเพิ่นไปกินเลย ออกแล้วออกแล้วครับออกแล้ว หมดหรือยังครับหมดหรือยัง บานนี้คือจิมดขับเลยบานนี้ เลียวหาทางไหนคุณมิตรจัดเลยบานนี้ เอาหมดแล้ว นางรำทั้งหมดแถวตรง พนมมือขอบคุณค่ะ ตบมือให้พี่น้องกันเลย ทั้งน่ารักทั้งน่ารัก พักผ่อนตามอัธยาศัยเด้อ โอ้ยยังไม่พอยังไม่พอนางรำกลับมาก่อน เพิ่นว่ามาถ่ายรูปผมเป็นเงินหรอกครับเพิ่นว่ามาถ่ายรูปซื่อๆครับหันมาก่อนครับหันมาก่อน
นึกว่าได้เงิน
โอ้ยดีใจหมดยังหมดแรงเลย
ได้รางวัลอีกแล้ว
ถ่ายรูปจะก่อนเปล่าวะเอาถ่ายละท้ายครับ เอาหลายๆท่าเอาหลายๆท่า
อำเภอนาแกค่ะ
เอาบัดนี้ถ่ายกับคณะศรัทธาที่มาจากเมืองอุบลนะพี่น้องเอ้ย
ที่นี่อำเภอนาแกนครพนมค่ะ
โอ้ยขออนุญาตลูกหลานบ้านโศกขออนุญาตถ่ายรูปนั่นนะเด้อ เพื่อเป็นที่ระลึก โอ้ยมีความสุขครับ ได้ครับได้ ยกต้นเงินต้นทองขึ้นสูงๆเด้อผู้ใดถือต้นเงินต้นทองกันเลยอ้าว ชาตินี้วันนี้เดือนนี้ปีนี้พศนี้ได้มาทำบุญร่วมกันครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาโศกตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแก สาธุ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  เสร็จเรียบร้อยแล้วนางรำไปหากินน้ำเลยจะเป็นลมเป็นมิ่งไงใครต้องการยาดมยาดมยาม่องก็ไปหาของก็มู่ละดมไปยังเป็นลมนะครับ ครับลำดับต่อไปยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จลำดับต่อไปนี้นะครับตัวแทนของบ้านเราคือท่านด็อกเตอร์ผอ.หงสาวงศ์จำปาจะได้กล่าวขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายญาติธรรมที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยคุณทองสุขแก้วพิกุลคุณทองฟางแก้วพิกุลนะครับก็จะขอกล่าวขอบคุณณโอกาสนี้หลังจากกล่าวขอบคุณแล้วทางเราจะมอบของที่ระลึก ให้กับทีมงานนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ